ดินตรงไปเลยครับ เดินตรงไปเลยเดี๋ยวเดินตรงไปเลยเดินไปทางนี้นี่ชิดทางนี้เดินตรงไป งงอีก แน่เดินตรงไปนะ วัวงงอีกเจ้าของไม่มา แน่เดินตรงแน่ตรงขนวิลิก ตรงขนวิลิก <laughs> กูก็งงพอกูเลย
เดี๋ยวรอรอรอ
เดี๋ยวยะ นู้กูตุยอยู่ตัวบ้านพ่อตุยตุยอยู่
นี่เดินหมดคะแนนนี่ เดินมาทางนี้นี่มาทางนี้นี่มาทางนี้
น่ากูตุยอยู่ตัวบ้านน่ากูตุยอยู่ตัวมาได้
นี่มาทางนี้ เออกูก็งงพอกูให้หนู
เราเบี้ยมาบ่อยเตอร์เดินตรง
ปรับเวียเฮ้ยปรับเวียเฮ้ยปรับเราเฮ้ยกูเลยกูก็เลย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  เดินนี้เดินตรงไปทางนี้นี่
นี่บ้องสาเตาหรือบ้องเรื่อง
เออปรับมันปรับมัน
ตึม
มา
เนี่ยมาสาเตาเลย
เออสะต่อ
มือโก้ ไอ้ตัวนี้
โตเดินตรงไปวัวไม่กล้าเดินเนาะ
เราบอลสาเตาเลย
เออหนอไม่กล้าเดินเนาะต้องรอเจ้าของมา
ตรงนี้แล้วพ่อลงตามตรงนั้นหลายทางไม่ค่อย